สวัสดีครับผมผมเป็ดพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้กับวันศุกร์ที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนสองห้าหกแปดกะขิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาก่อนหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ สรุป ลาวพัฒนาก่อนหวยออกเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ทั้งหมดทั้งมวลก็มีสิบสามอาจารย์สิบสามสำนักเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มกันเลยพี่น้องบ่การเสียเวลาของพี่น้องเฮา จากเซียนหยวน ของเซียนหยวนนี่บนล่างนี่เพิ่นให้สี่กับห้าบ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่นี่ก็คือศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง หก สอง หก สี่ เก้า สี่ เก้า ห้า และหนึ่ง หนึ่งได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของเซียนหยวน ต่อมาปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดนี่บนล่างวิ่งโลด เก้ากับศูนย์ปูเน้นศูนย์ล่องเก้า ส่วนจับคู่นี่ก็คือ ศูนย์สี่เก้าสี่แปดสี่ ศูนย์ห้าเก้าห้าแปดห้า ศูนย์หก เก้าหกแปดหก ส่วนตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็คือ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก สามคู่สามหางก็จะลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับเด้อ ลาวพัฒนา ทุกอาจารย์ทุกสำนักเพิ่นสิบ่ปักหลักคือเลขไทยที่พี่น้อง เซียนทุ่งฝน เซียนทุ่งฝนให้ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์รองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เด่นที่ศูนย์หนึ่งเก้าสอง ส่วนเลขสามตัว หกเก้าสอง หก ศูนย์หนึ่ง หกเป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะหกเป็นหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ไก่ให้สี่กับห้าเน้นที่สี่ สี่สองสี่สามสี่หก สี่เจ็ดสี่เก้า ห้าสอง ห้าสามห้าหกห้าเจ็ด เลขสามตัวศูนย์ สี่เจ็ด หนึ่งห้าสาม สองตัวเน้นนี่ก็แม่นสี่เจ็ดห้าสาม เลขมีที่มาให้หกกับเก้าเด่นที่หกรองเก้า จับคู่หกสองหกสาม หกห้า หกเจ็ดหกแปด เก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าหก เลขสามตัว สี่หกห้า หนึ่ง เก้าสาม เด่นที่หกห้า เก้าสาม บนล่างไปกลับ ปู่โคราช ปู่โคราชวิ่งรูดสามกับสี่เน้นสี่รองสาม จับคู่ สี่สองห้าสองหกสอง สี่สามห้าสามหกสาม สี่สี่ห้าสี่หกสี่ ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดสี่เนาะพี่น้องสี่สองสี่สามและสี่สี่ ห้าสี่หกสี่นี่แหละพี่น้อง ปู่โคราช เซียนมืด เลขวิน ห้าหกหนึ่งสองสาม วิ่งห้ากับหกเน้นหกล่องหา จับคู่กับหกหนึ่งหกสองหกสาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ส่วนเลขสามตัวนี่แปดหกสอง สามห้าหนึ่ง เพิ่นก็เน้นหกสองกับห้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนมืดนะ ต่อมา คนฝั่งโขง คนฝั่งโขงนี่ หกศูนย์สาม หนึ่งสอง วิ่งหกกับศูนย์เพิ่นเน้นหก ศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์สอง หกสามหกหนึ่งหกสอง ส่วนเลขสามตัวนี่แม่นหกหกสาม สี่หกสอง สองตัวเน้นนี่ก็แม่น หกสาม แล้วก็หกสองเพิ่นเน้นติด หกหมดพี่น้องเพิ่นเน้นติดหกหมดเด้อ อ้าว เพชรพารวยเนาะพี่น้อง เลขวิ่นหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองให้วิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่หกรองเจ็ด จับคู่กับหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ส่วนเลขสามตัวนี่หกเจ็ดสอง ห้าหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวเน้นนี่ก็แม่นหกศูนย์แล้วก็เจ็ดสอง อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา จะมานํกันอีกได้อนี่ หกกับเจ็ดระวังเลยนะ งวดหนึ่งสองกับมานํกัน งวดที่แล้วกับสี่กับห้ามาบนมาล่าง คนขอนแก่นได้อพี่น้องเด้อ คนขอนแก่นให้ห้ากับหกเน้นที่ห้า ส่วนจับคู่กับศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า ศูนย์หกหนึ่งหกสองหก กันนี่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สอง ส่วนเลขสามตัวนี่หกศูนย์ห้า ศูนย์สองห้าเลขสามตัวได้อพี่น้อง สองตัวเน้นนี่ไม่เน้นศูนย์ห้าละกะ สองห้าเพิ่นเน้นติดห้าหมดพี่น้อง ระวังหนึ่งห้านี่ล่ะ คนลึกลับให้หกกับเจ็ดเพิ่นเน้นที่ เจ็ดล่องหก เลขวิ่นเพิ่นก็หาหกเจ็ดละสองสี่แปด ถ้าเพิ่นจับหาน้ำก็สิเป็นเก้าคู่แต่เพิ่นบ่จับหาได้พี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ ก็คือหาสองหาสี่หาแปดนี่แหละ เพิ่นจับคู่เพิ่นก็จับแต่หกกับเจ็ด หกสองหกสี่หกแปด เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเพิ่นเน้นเจ็ดแปดนี่พี่น้องเนี่ย ตัวเพิ่นเข่งเข่งนี่ก็คือเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเข่งของเพิ่นก็คือเจ็ดแปด ยายนงให้สี่กับห้าเด่นที่สี่รองห้า เลขวิน ศูนย์สองสาม หกเจ็ดแปด จับคู่สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าสองห้าสามห้าหก แปดหกศูนย์หกศูนย์สาม กันสี่สี่พี่น้องกันสี่สี่ เพิ่นก็เน้นให้ สี่หก แปดหกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยกินหอดใจเหี่ยวเนาะยาย
เสี้ยนผาสุกให้หากับศูนย์เน้นเออบ่มีตัวเน้นเนาะพี่น้อง หากับศูนย์นี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้า
มายังไงสิ
เก้าหกเก้าสี่ศูนย์สี่ ส่วนเลขสามตัวนี่สี่หกหก ศูนย์เก้าหก
ไปยังขนาดตุ้งอะไร
หกเจ็ดสอง ส่วนสองตัวเน้นได้พี่น้องศูนย์หกแล้วก็เก้าหก เอาสุดท้ายท้ายสุดแม่นสร้างคมบัดนี้ สร้างคมเป็นลูกหลาหมู่ สร้างคมเนี่ยให้หกกับเจ็ดบนล่างเพิ่นเน้นเจ็ดได้อพี่น้อง <coughs> เลขติดเลขประกบนี่แม่นศูนย์ หนึ่งสอง
นายลูกโทรมา คนไปเก็บ
จับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เพิ่นก็เน้นให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองได้อพี่น้องสร้างคม กันเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ด ห่วยเบิ้ลสามสามแล้วก็เบิ้ลห้าห้าอีกว่าเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดอีกบ่ ส่วนเลขสามตัวนี่เก้าหกสอง แปดเจ็ดสองนี่เป็นตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อของ ตำลาวช่างคมเด้อพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากระพาน ขอบคุณขอบคุณ ทุกอาจารย์ในหลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเฮา มันหมันเฮงๆปังๆกันมาแรงในสองทุ่มครึ่งเอาฝากนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อกดฟรีดอกพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอกเอาสวัสดีครับผม